นวัตกรรมที่ตอบสนองได้เหนือความคาดหมายของงาน แฟชั่น heat transfer Sportswear แฟชั่น และงานอุตสาหกรรมต่างๆ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของเครื่องพิมพ์ hit heat ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว รองรับโปรแกรมกราฟิก เช่น Illustrator หรือ Corel Draw รองรับกับวัสดุพิมพ์ได้ครบทั้งไวนิลสติกเกอร์ Flex สำหรับงานพิมพ์ Hit Print Flex Print ที่บางที่สุดในอุตสาหกรรมเพียง สามสิบ ไมครอน Hit Metallic เฉดเงินและทองที่โดดเด่น Flex สำหรับงานตัด Hit Cut Flex เนื้อนุ่มยืดหยุ่นได้ดีเยี่ยม Hit Reflective สะท้อนแสงได้อย่างสวยงาม และ Hit Amazing Flex ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ได้ผลงานสวย คมชัด เก็บได้ทุกรายละเอียดเหมือนต้นแบบ ทำได้สะดวกรวดเร็วเพียง ห้า วินาที ปลอดภัย ประหยัดด้วยอุณหภูมิเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา hit heat สร้างผลงานคุณภาพได้ง่ายๆสำหรับทุกคน บริษัท chaiyaboon brothers